บรรยากาศดาวศุกร์สุดพิศวง เมื่อกลางวันกลางคืนของดาวศุกร์ลมพัดคนละทิศ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ Arcturus Astronomer จะขออัปเดตข่าวเรื่องดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็มีข่าวว่าเจอสารฟอสฟีนบนชั้นบรรยากาศจากสเปกตรัมนะครับของแก๊สบนบรรยากาศ จึงเป็นที่ฮือฮาเรื่องสิ่งมีชีวิตมากมาย ตอนนี้ก็มีข่าวใหม่มาอีกแล้วครับ ก็คือมียานอวกาศจากญี่ปุ่นชื่ออากาซูกินะครับ ก็คือยานอวกาศนี้ส่งไปสำรวจดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยก็อันนี้เป็นภาพจากเอ่ออินฟราเรดกับอัลตราไวโอเลตนะครับ ก็คือจะเห็นดาวศุกร์เป็นสีโทนชมพูฟ้าๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ดูสวยดี แต่ว่าบรรยากาศของดาวศุกร์ปกติก็เต็มไปด้วยชั้นบรรยากาศเรือนกระจกที่เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิร้อนสุดๆนะครับ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส แล้วความดันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ทีนี้เขาค้นพบเจออะไร ในอดีตเนี่ยก็ ก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ส่งไปค้นพบสิ่งมีชีวิตอะไรเนี่ย คือแทบไม่ได้อยู่ในความคิดเลย เพราะว่าเป็นดาวที่ร้อนมาก แล้วก็หลังจากนั้นก็มียานอวกาศ เอ่อ ของอากาซุกิของทาง เอ่อ ญี่ปุ่นนะครับ ส่งไปดูที่ดาวศุกร์กัน ทีนี้เขาไปเจอความจริงข้อหนึ่ง อันนี้ก็คือให้มาดูรูปนี้เลยแล้วกัน ก็คือว่าภาพด้านบนเนี่ยเป็นภาพดาวศุกร์ในขณะที่ฝั่งที่เป็นด้านกลางวันเนาะ แล้วก็ดาวศุกร์ฝั่งด้านกลางคืนจะเป็นภาพด้านล่าง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะ ก็คือภาพที่เป็นด้านกลางวันเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรหมุนรอบตัวเองเนี่ยช้ามากรอบหนึ่งประมาณ สองร้อย กว่าวัน ซึ่ง ซึ่งจะทำให้แทบจะเหมือนหยุดนิ่งเลย แล้วก็ดาว ดาวศุกร์เนี่ยเขาหมุนรอบตัวเองเนี่ยก็คือ เอ่อ เขาหมุนตรงข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่น คือดาวเคราะห์ดวงอื่นอาจจะถ้ามองจากด้านบน ดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างโลกเนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกา สมมติเราไปยืนบนขั้วโลกเหนือแล้วมองโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยเขาหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าไปมองบนดาวศุกร์เนี่ยเขาหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือเป็นข้อแปลกข้อหนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือดาวศุกร์ดวงนี้ก็คือ มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก เขาก็เลยอยากรู้ว่าชั้นบรรยากาศมันเป็นยังไง ความแปลกยังไม่จบไปเพียงเท่านั้น ก็คือ เอ่อ สมมุติว่าถ้าเกิดสมมติภาคช่วงกลางวันเนี่ยมันวิ่งไปทางเหนือกับทางใต้เนาะ ภาคฝั่งกับฝั่งกลางคืนมันก็ควรจะวิ่งไปทางเดียวกัน อันนี้คิดแบบไม่ได้อะไรมาก แต่เขาค้นพบว่าภาพด้าน ด้านบนเนี่ยเป็นวิ่งจากเป็นเหนือใต้ แต่ว่าภาพที่เป็นด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นภาพฝั่งด้านทิศด้านมืดของดาวศุกร์เนี่ยมันกลับวิ่งในแนวออกตก ซึ่งก็คืออันนี้เขายังไม่ได้เจอ mechanism ชัดเจนว่าเกิดจากอะไร เป็นความลับของดาวศุกร์ที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ อย่างไรก็ตาม ยานอวกาศอันนี้ก็ไม่ได้ไปแค่เดียวดาย เอ่อ มียานอวกาศจากทาง อี เอส เอ อี เอส เอ นะครับ ก็คือเป็น เบพีโคลัมโบ อันนี้จากเครือของ อี เอส เอ ก็คือเป็นเครือองค์การอวกาศยุโรปนะครับ อันนี้เขาก็ส่งไปสำรวจดาวศุกร์เหมือนกัน ก็คือไปส่งสำ- สำรวจเรื่องของระดับชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ เคมีคอล องค์ประกอบทางเคมี การหมุนรอบตัวเอง องค์ประกอบภายใน การแผ่รังสีต่างๆมากมาย อันนี้ก็คือยานที่เขากำลังโคจรไป ก็คือ เอ่อ มี มีข้อมูลอัปเดตของเรื่องดาวศุกร์ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้เราติดตามข่าวของดาวศุกร์กันต่อแล้วกันว่าเขาจะมีอะไรอัปเดตมาให้เราฟังไหม ใครอยากอ่านลิงก์เต็มๆที่อันนี้สรุปเล่าให้ฟังสั้นๆนะ ก็มาตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ